ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วปวดหัวกับแอนต่อดีกว่า Patch 11.21 มาพร้อมกับสกิน Truth Dragon Yasuo Dream Dragon Yasuo Raccoon Dragon Kai'Sa Steel Dragon Thresh Tranquility Dragon Karma Duality Dragon Volibear และสีทองอย่าง Duality Dragon Volibear Prestige Edition เอาล่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Akshan Skill Heroic Swing Damage ต่อจำนวนกระสุนเบาลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก ในที่สุดก็มา nerf สกิล Damage หากินของ Akshan แล้ว Graves Skill Quick Draw ให้โบนัสเกราะต่อ stack ลดลง สอง หน่วยในทุกๆเลเวล Jinx Passive จะให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Skill Flame Chomper ระยะไกลขึ้น ยี่สิบห้า หน่วย Skill Super Mega Death Rocket cooldown ไวขึ้นในทุกเลเวล buff รอซีรีส์เลยนี่ Karthus Skill Defy จะรี mana ได้น้อยลงในขั้นแรกและขั้นที่ สอง นอกนั้นจะได้มากขึ้น Lux ความเร็วโจมตีพื้นฐานต่อเลเวลเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Skill Lucent Singularity Damage เพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกเลเวลแถมบวก เอ พี Ratio เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Skill Final Spark cooldown ลดลงในขั้นแรกและขั้นที่ สอง Miss Fortune mana พื้นฐานลดลง ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ หน่วย Skill Strut ใช้ mana เพิ่มขึ้น สิบห้า หน่วย Quinn Skill High Intensive โบนัสความเร็วโจมตีลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก nerf Quinn Sion Skill Soul Furnace จะได้โล่มากขึ้นตาม max เลือดของตัวไซออนเองเพิ่มขึ้นในทุกๆเลเวล Teemo Skill Binding Dart cooldown ลดลงเหลือ เจ็ด วินาทีแถมระยะเวลาบอดนานขึ้นในทุกๆเลเวลอีกด้วยเลเวลสุดท้ายบอดนาน สาม วินาที และความเร็วของสกิลนี้จะไวขึ้นไปอีกอะไรกันครับเนี่ย Viego Skill Blade of the Ruined King เอ ดี Ratio เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Skill Spectral ตอนล่าจะ slow ตัวเองลดลงจาก สิบห้า เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ Skill Heartbreaker โอกาส critical เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่สิ buff สักทีหลังจาก nerf ไปซะแทบเล่นไม่ได้ Xayah ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้า หน่วย Skill Double Dagger cooldown ลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกยังคงเท่าเดิม Item Goredrinker เมื่อกดใช้ความเสียหายรอบข้างจะแรงขึ้นจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี และที่เพิ่มให้มาใหม่อีกคือ Goredrinker จะมี Omnivamp แปดเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ถูกนำออกไปคือ Goredrinker จะไม่มี regen เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกต่อไป และจะไม่มีโบนัส เอ ดี ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามเลือดที่หายไปตอนกดใช้อีกแล้ว Strike Breaker พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยและสเกลการกดใช้จะแรงขึ้นจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ ดี Rune Conqueror stack สูงสุดจาก สองถึงห้า เหลือเพียง สองถึงสี่ ตามเลเวล และระยะเวลาแสดงผลของ Conqueror จะลดลงจาก หก เหลือเพียง สี่ วินาที Guardian โล่ที่รับจะได้ลดลงจาก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือเพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยตามเลเวล ลดมาเยอะเหมือนกันนะนี่ Health Shard โบนัสเลือดที่ได้รับเพิ่มขึ้นจาก สิบห้าถึงเก้าสิบ เป็น สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยตามเลเวล Ingenious Hunter เร่งสกิลของไอเทมกดใช้เพิ่มขึ้นทั้งหมดทั้งพื้นฐานและทั้ง Max Stack Ravenous Hunter Omnivamp ต่อ stack ลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ Max Stack ก็ลดลง หนึ่งจุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ patch สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ในโหมด Summer Rift เป็นการปรับเล็กๆน้อยๆเช่นเคยเพื่อไม่ให้ไต่ rank แบบสะดุด แต่เวกนี่เขาจะไม่ทำอะไรกับมันจริงๆเหรอ ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง สำหรับโหมด TFT เป็น patch สุดท้ายของ TFT Set ห้า กันแล้วนะ ใครยัง rank ไม่พอใจอย่าลืมไปไต่ rank ก่อน TFT Set หก จะเข้าใน patch สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองล่าเผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ ลี้ลับ สี่ และ ห้า ยูนิตจะได้รับต้านทานเวทที่ดีขึ้น เกลียดชังเลือดและพลังโจมตีต่อจำนวนดาวของเกลียดชังสเกลลดลงจาก สิบหก เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ กองทหาร สี่ ยูนิตความเร็วโจมตีลดลง ผู้พิทักษ์ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นที่ เก้า ยูนิต การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier หนึ่ง ฟอร์ปี skill แรงขึ้นที่ สาม ดาว tier สอง ซินดรา skill แรงขึ้นที่ สาม ดาว tier สาม มิดฟอร์จูน skill เบาลงที่ สาม ดาว ไซรา skill เบาลงที่ สาม ดาว tier สี่ ลูเชียนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วย เวลคอส skill เบาลงที่ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว tier ห้า อาร์คชันเลือดลดลงเหลือ แปดร้อย หน่วย เคล Ascension ครั้งที่ สาม ที่เป็นอมตะจากต้องตี สิบห้า ครั้งลดลงเหลือ สิบสอง ครั้งและ damage แรงขึ้นที่ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว เกวนที่ สาม ดาวหมอกจะใหญ่ขึ้น ไฮเมอร์ดิงเจอร์ หนึ่ง ดาว damage แรงขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ patch สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ในโหมด TFT ย้ำอีกสักครั้งว่า patch นี้เป็น patch สุดท้ายของ TFT Set ห้าจุดห้า กันแล้วนะ อย่าลืมไปอำลา comp ที่รัก comp ที่ชอบกันล่ะ เพราะมันจะไม่กลับมากันอีกแล้ว ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจัดเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ